ฝึกอ่านประสมคำสระอู เด็กๆอ่านตามครูเมย์นะคะ นู นอหนูสระอู นออูนู ยู ยอยักษ์สระอู ยออูยู ซู ซอโซ่สระอู ซออูซู รู รอเรือสระอู รออูรู ผู ผอผึ้งสระอู ผออูผู มู มอม้าสระอู มออูมู สู สอศาลาสระอู สออูสู ฟู ฟอฟันสระอู ฟออูฟู ดู ดอเด็กสระอู ดออูดู ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมา แล้วชี้ไปพร้อมๆครูเมย์เลยนะคะ เด็กๆชี้ไปที่บรรทัดแรกนะคะ คำแรก นออูนู ยออูยู ซออูซู เก่งมากเลยค่ะ บรรทัดถัดมานะคะ รออูรู ผออูผู มออูมู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆบรรทัดที่สามบรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ สออูสู ฟออูฟู ดออูดู เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ